สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยผู้อาวุโสเซียนพูดต่อว่าพลังวิญญาณของข้าในตอนนี้อยู่ที่ระดับ 98 ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ข้ามีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมพลังมิตินั้นและทำให้เสถียรหลังจากบีบอัดพลังวิญญาณของข้าข้าสามารถควบคุมพลังมิติแบบง่ายๆได้ดูให้ดีขณะที่ผู้อาวุโสเซียนพูดเขาก็ยื่นมือออกไปและลูกบอลแสงสีเหลืองก็ปรากฏขึ้นจากอากาศเบาบางบนฝ่ามือของเขามันเป็นทรงกลมแสงสีเหลืองที่ดูเหมือนวัตถุมากมีรอยแตกละเอียดหนาแน่นรอบๆพลังวิญญาณธาตุดินเห็นได้อย่างชัดเจนว่านี่เป็นพลังวิญญาณที่แข็งตัวของผู้อาวุโสเสวียนดวงตาของผู้อาวุโสเสวียนเป็นประกายทันใดนั้นรอยแยกมิติที่ล้อมรอบทรงกลมแสงสีเหลืองก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วและทรงกลมพลังวิญญาณแสงสีเหลืองที่อยู่ตรงกลางก็เริ่มยุบเข้าด้านในหลุมดำขนาดเล็กก่อตัวขึ้นในทันทีแรงดูดอันน่าสะพรึงกลัวและฮั่วหวีเฮาเข้าหามันและเขาเกือบจะกระแทกผู้อาวุโสเสวียนหลังจากหลุมดำขนาดเล็กก่อตัวขึ้นมันก็หมุนอย่างรวดเร็วและพลังฟ้าดินในอากาศถูกดูดเข้าไปในหลุมดำแสงสีเหลืองบนร่างของผู้อาวุโสเสวียนรุนแรงขึ้นหลุมดำขนาดเล็กที่ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีเหลืองอ่อนๆเริ่มเสถียรมันหยุดหมุนเร็วขึ้นและหมุนด้วยความเร็วคงที่นี่คือขอบเขตพลังวิญญาณของมหาจักรพรรดิเขาใช้พลังวิญญาณของเขาเองทำให้เกิดการยุบตัวของมิติก่อให้เกิดหลุมดำที่สามารถกลืนกินพลังฟ้าดินได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดในทางทฤษฎีหลุมดำนี้สามารถกลืนกินพลังฟ้าดินได้อย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามหากผู้อาวุโสเสียนไม่สามารถควบคุมมันได้มันจะเกิดความไม่เสถียรและนำไปสู่การระเบิดในท้ายที่สุดผู้อาวุโสเสียนพูดต่อว่าเขาได้ยินผู้อาวุโสมู่พูดถึงว่าถ้าหากพรหมยุทธ์สุดขีดสามารถสร้างหลุมดำและควบคุมมันให้อยู่ในขอบเขตที่ตนสามารถรับมือได้หลุมดำก็จะยังคงมีอยู่อย่างไม่มีกำหนดในกรณีนั้นหลุมดำอาจจะกลืนกินทั่วทั้งทวีปของเราได้แน่นอนว่าความเป็นไปได้ดังกล่าวนั้นยากมากและผู้อาวุโสโมก็เคยลองทำเช่นกันพลังวิญญาณของหลุมดำเช่นนี้จะต้องใช้พลังจิตที่แข็งแกร่งในการควบคุมและหลังจากควบคุมเสร็จแล้วพลังนั้นก็สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้และผู้อาวุโสเซียนยังบอกอีกว่าเขาสามารถทำกระบวนการนี้ให้เสร็จได้แต่เขาไม่สามารถเปลี่ยนพลังวิญญาณทั้งหมดของเขาให้เป็นพลังวิญญาณแบบเดียวกับที่มหาจักรพรรดิทำได้จนถึงตอนนี้เขามีพลังวิญญาณหลุมดำเพียงหลุมเดียวในร่างกายของเขาซึ่งก็คือแก่นวิญญาณในขณะที่พลังวิญญาณที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขายังคงมีอยู่ใน3สถานะและเขายังพูดอีกว่าถ้าหากว่าเขาสามารถแปลงพลังวิญญาณ1ใน10ส่วนในร่างกายของเขาให้เป็นหลุมดำเขาสามารถสร้างแกนวิญญาณหลุมดำที่2ซึ่งอาจอยู่ที่หน้าอกหรือระหว่างคิ้วของเขาเมื่อนั้นเขาจึงจะกลายเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดได้แต่ทว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเขาได้ลองมาหลายครั้งแล้วแต่ทุกครั้งที่เขาลองก็พลาดนิดหน่อยเสมอเมื่อเทียบกับการแทนที่พลังวิญญาณของเขาการสร้างแกนวิญญาณที่2นั้นยากกว่าผู้อาวุโสมู่และหลงเซียวเหยาต่างก็เลือกเส้นทางนี้และเขาก็คิดว่าเย่ซีซุยก็คงจะเลือกทางนี้เช่นกันมีเพียงเทพแห่งสัตว์วิญญาณเท่านั้นที่ใช้เส้นทางอื่นนี่คือเหตุผลว่าทำไมมหาจักรพรรดิจึงแข็งแกร่งกว่าพรหมยุทธ์สุดขีดทั่วไปมากนอกจากนี้เขายังสงสัยว่ามหาจักรพรรดิมีแกนวิญญาณที่2พลังของเขานั้นใกล้เคียงกับระดับเทพแล้วถ้าหากว่าเขาเป็นมนุษย์เขาอาจจะได้รับการยอมรับจากแดนเทพแล้วฮั่วหวีเฮาฟังอย่างตั้งใจ สำหรับเขาแล้วความรู้ดังกล่าวมีความสำคัญมาก สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถมองเห็นเส้นทางการพัฒนาในอนาคตของเขาอย่างชัดเจนผู้อาวุโสเสียนยิ้มและกล่าวว่า
วีเฮาเมื่อเทียบกับเราแล้วมันง่ายกว่าสำหรับเจ้าที่จะกลายเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดนี่เป็นเพราะว่าเจ้านั้นมีวิญญาณยุทธคู่จำไว้ว่าเมื่อเจ้ากลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์เจ้าต้องตั้งเป้าหมายเพื่อให้ได้แกนวิญญาณสองอันตราบใดที่เจ้าสามารถสร้างหลุมดำด้วยแกนวิญญาณทั้งสองนั้นเจ้าก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคเพื่อกลายเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดได้อย่างง่ายดายน่าเสียดายที่เวลาไม่ได้อยู่ข้างเราหากเจ้ามีเวลาอีก30 ปีเพื่อกลายเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดทำไมเราต้องกลัวเย่ซีซุยและหลงเซียวเหยาด้วยพรหมยุทธ์สุดขีดที่มีวิญญาณยุทธคู่ย่อมแข็งแกร่งกว่าพวกเขาอย่างแน่นอนและเจ้าอาจมีโอกาสท้าทายมหาจักรพรรดิได้
ฮั่วผีเฮากล่าวว่าผู้อาวุโสเสวียนพลังวิญญาณจะเสถียรได้อย่างไรเมื่อมันกลายเป็นหลุมดำในการทดลองครั้งก่อนของข้าข้าพบว่าตัวเองสูญเสียการควบคุมก่อนการปฏิวัติพลังวิญญาณของข้าจะช่างพลังมิติเพียงพอประเด็นสำคัญคือข้ากลัวว่าหากข้าสูญเสียการควบคุมข้าจะต้องได้รับผลกระทบจากการย้อนกลับบางอย่างนี่คือเหตุผลที่ข้าไม่รู้ว่าขีดจำกัดของข้าอยู่ตรงไหนผู้อาวุโสเสียนหัวเราะเบาๆและพูดว่า
เจ้าหนูอย่าทะเยอทะยานมากเกินไปตอนนี้เจ้าเป็นแค่มหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนแม้ว่าเจ้าจะมีวิญญาณยุทธคู่เจ้าก็ยังอยู่แค่ระดับมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนในระดับของเจ้าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบรรลุการสร้างแก่นวิญญาณอย่างไรก็ตามเจ้ามีความได้เปรียบอย่างมากเหนือวิญญาจารย์คนอื่นๆเนื่องจากข้อได้เปรียบนี้ข้าจึงมั่นใจว่าเจ้าจะบรรลุแก่นวิญญาณเมื่อเจ้าไปถึงระดับราชธินานามพรหมยุทธ์
ท่านกำลังหมายถึงพลังจิตของข้าใช่ไหมฮั่วหวีเฮาเข้าใจในทันทีว่าผู้อาวุโสเสียนหมายถึงอะไรผู้อาวุโสเสียนพยักหน้าและตอบว่า
ถูกต้องมันคือพลังจิตของเจ้าพลังจิตของเจ้ายิ่งใหญ่กว่าวิญญาจารย์ทั่วไปมากที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเจ้าพลังจิตของเจ้าเทียบได้กับราชธินานามพรหมยุทธ์แล้วมีวิญญาจารย์สายพลังจิตน้อยมากแต่ว่าเมื่อวิญญาจารย์สายพลังจิตกลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์แล้วแทบสามารถรับประกันได้เลยว่าจะกลายเป็นอัครพรหมยุทธ์ได้เพราะว่าวิญญาจารย์สายพลังจิตมีการควบคุมพลังของตัวเองแข็งแกร่งกว่าวิญญาจารย์ทั่วไปมากเป็นการดีสำหรับเจ้าที่จะทำการทดลองในตอนนี้อย่างน้อยเจ้าก็สามารถสะสมประสบการณ์ได้มากขึ้นแต่ทว่าเจ้าอย่าหมกมุ่นกับการแสวงหาสิ่งนี้มากเกินไปหากพลังของเจ้าไม่เพียงพอเจ้าก็ไม่มีทางที่จะบรรลุได้เนื่องจากพลังวิญญาณของเจ้าไม่เพียงพอเจ้าจึงไม่สามารถบีบอัดพลังวิญญาณทั้งหมดลงในแกนวิญญาณของเจ้าเมื่อมันเปลี่ยนจากสถานะของเหลวเป็นของแข็งยิ่งแกนวิญญาณยิ่งใหญ่เท่าไหร่พลังของราชธินานามพรหมยุทธ์ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น
หัวใจของฮั่วหวีเฮาเต้นแรงขึ้นและเขาก็ถามว่าผู้อาวุโสเสวียนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าสามารถบรรลุแกนวิญญาณในตอนนี้ผู้อาวุโสเสวียนหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆเลยพูดว่า
อย่างแรกมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถึงแม้ว่าการควบคุมพลังของเจ้าจะแข็งแกร่งแต่การควบคุมพลังมิตินั้นยากมากพลาดเพียงครั้งเดียวก็ถึงคราวพินาศในระหว่างกระบวนการบีบอัดพลังวิญญาณพลังกายภาพที่จำเป็นสำหรับวิญญาจารย์นั้นสูงมากร่างกายเป็นเหมือนภาชนะสำหรับการกักเก็บพลังวิญญาณและการเปลี่ยนพลังวิญญาณจากของเหลวเป็นของแข็งก่อให้เกิดพลังมหาศาลหากว่าร่างกายไม่แข็งแกร่งพอเจ้าจะต้องระเบิดตายดังนั้นเจ้าห้ามประมาทเด็ดขาดแต่สมมติว่าเจ้านั้นประสบความสำเร็จในการสร้างแก่นวิญญาณการฝึกฝนในอนาคตของเจ้าจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลอย่างไม่ต้องสงสัยอัตราการดูดซับพลังฟ้าดินโดยแกนวิญญาณนั้นจะสูงกว่าการทำสมาธิในปัจจุบันของเจ้าหลายเท่าอย่างไรก็ตามจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าถึงระดับ90เจ้ามีแกนวิญญาณหนึ่งอันอยู่แล้วและเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าจะบีบอัดพลังวิญญาณของเจ้าเข้าไปในนั้นเมื่อเจ้าไปถึงระดับ90เจ้าจะต้องบีบอัดแกนวิญญาณอันที่สองอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เจ้าจะสามารถกลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ได้แต่ทว่าแกนวิญญาณของเจ้าจะปรากฏในจุดตันเถียนยังหลีกเลี่ยงไม่ได้มีความเป็นไปได้สูงมากที่แกนวิญญาณแรกของเจ้าจะก่อตัวในจุดตันเถียนเช่นกันนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เจ้าจะสามารถสร้างสองแกนในเวลาเดียวกันแต่ทว่าหากมีแกนวิญญาณอันแรกอยู่ในจุดตันเถียนของเจ้าอยู่แล้วเจ้าต้องดูสภาพของข้าหากเจ้าต้องการสร้างแกนวิญญาณที่อื่น
เมื่อถึงตอนนี้ผู้อาวุโสเสียนก็ชี้ไปที่ตัวเองยังทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยฮั่วหวีเฮาเข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึงตามที่ผู้อาวุโสเสียนกล่าวว่าหากเขาเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้และบรรลุการสร้างแกนวิญญาณอันแรกได้การที่จะบรรลุแกนวิญญาณที่2นั้นก็จะยากพอๆกับอัครพรหมยุทธ์ระดับ 98 ที่จะกลายเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดฮั่วหวีเฮาพยักหน้าเล็กน้อยในขณะที่เขาพูดว่า
ข้าเข้าใจแล้วขอบคุณท่านมาก
ผู้อาวุโสเสียนกล่าวว่า
เจ้าเพิ่งบอกไปไม่ใช่หรือว่าเจ้าต้องการทดสอบขีดจำกัดของเจ้าข้าจะปกป้องเจ้าเจ้าสามารถลองดูได้ให้ข้าดูหน่อยว่าสุดท้ายเจ้าจะทำได้ถึงระดับไหนข้าแนะนำให้เจ้าเริ่มต้นด้วยพลังวิญญาณ1 ใน 10ของพลังวิญญาณของเจ้าแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อพลังวิญญาณของเจ้าไปถึงสถานะของแข็งจนกว่าเจ้าจะรู้สึกว่าจะไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไปเจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะรับประกันความปลอดภัยให้กับเจ้าอย่างแน่นอน
ฮั่วหวีเฮารู้สึกดีใจมากเขาพูดขึ้นว่า
ขอบคุณผู้อาวุโสเสวียนให้ข้าเริ่มเลยไหมได้เริ่มเลย
ฮั่วหวีเฮาสงบสติอารมณ์และปรับสภาพจิตใจก่อนเขาหลับตาและพลังวิญญาณของเขาก็เริ่มหมุนเวียนและเขายังตรวจสอบพลังวิญญาณของเขาอยู่ภายในผู้อาวุโสเสวียนยืนอยู่ข้างหนึ่งและพยักหน้าอย่างเงียบๆ
เด็กคนนี้ยังสงบเหมือนเดิมเขาไม่ได้สูญเสียความมั่นใจเลย
ฮั่วหวีเฮาลืมตาขึ้นอีกครั้งแสงสีทองจางๆปรากฏอยู่ในดวงตาของเขาเขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นพลังวิญญาณสีขาวขุ่นก็เริ่มไหลออกมาเมื่อพลังวิญญาณของเขาอยู่ในสถานะของเหลวมันดูเหมือนแอ่งน้ำนมอยู่ในฝ่ามือของเขาภายใต้การควบคุมของพลังจิตที่มั่นคงของเขาพลังวิญญาณที่อยู่ในมือของเขาไม่ได้รั่วไหลออกมาแม้แต่น้อยพลังวิญญาณของเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นและลอยอยู่เหนือฝ่ามือของฮั่วหวีเฮามากขึ้นเรื่อยๆมันหมุนอย่างช้าๆครั้งนี้ฮั่วหวีเฮาปล่อยพลังวิญญาณออกมามากกว่า2ครั้งก่อนหน้านี้เมื่อมีผู้อาวุโสเสียนคอยปกป้องเขาก็ไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไปภายใต้การควบคุมของเขาความเร็วในการหมุนของพลังวิญญาณของเขาเริ่มเพิ่มขึ้นและในเวลาเดียวกันมันก็เริ่มบีบอัดอย่างช้าๆขณะที่กระบวนการบีบอัดดำเนินไปฮั่วหวีเฮาก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณพลังวิญญาณที่เขาฉีดเข้าไปพลังวิญญาณของเหลวของเขาเริ่มมีความเหนียวข้นขึ้นเรื่อยๆแต่ความเร็วในการหมุนของมันยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องภายใต้การควบคุมโดยเจตนาของฮั่วหวีเฮาเห็นได้ชัดว่ามีแสงสีทองเคลือบรอบพลังวิญญาณสีขาวของเขามันเป็นชั้นสีทองที่ปกป้องพลังวิญญาณของเขาจากการสลายไปหากเป็นมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนคนอื่นๆแล้วก็ถ้าปล่อยพลังวิญญาณออกไปข้างนอกร่างกายด้วยวิธีนี้โดยไม่ใช้ทักษะวิญญาณพลังวิญญาณของเขาจะระเหยไปอย่างรวดเร็วจากนั้นก็สลายไปในอากาศผู้อาวุโสเสียนพยักหน้าซ้ำๆในขณะที่เขาเฝ้าดูการควบคุมพลังวิญญาณของฮั่วหวีเฮาแม้ว่าการควบคุมแบบนี้จะไม่ได้ใช้พลังจิตมากนักแต่ก็ต้องใช้รายละเอียดที่แม่นยำสูงมากมันน่าทึ่งมากที่ฮั่วหวีเฮาสามารถบรรลุระดับนี้ได้พลังวิญญาณของเขาค่อยๆเปลี่ยนจากสถานะของเหลวไปเป็นของแข็งการแสดงออกของฮั่วหวีเฮาเริ่มจริงจังแต่ทว่าภายใต้การควบคุมของเขาพลังวิญญาณของเขายังคงเสถียรและหมุนวนอย่างต่อเนื่องในที่สุดก็เปลี่ยนเป็นสถานะของแข็งมันยากมากที่จะจินตนาการว่ามหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนจะสามารถทำเช่นนี้ได้ผู้อาวุโสเสียนกล่าวชื่นชมในใจ
พร้อมกับเพ่งความสนใจให้มากขึ้น พร้อมที่จะตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ พลังวิญญาณของฮั่วหวีเฮายังคงบีบอัดและหมุนเวียน ขณะที่พลังวิญญาณแข็งของเขาค่อยๆก่อตัวขึ้นกลวยเล็กๆที่ฮั่วหวีเฮาคุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เนื่องจากพลังวิญญาณของเขาถูกฉีดเข้าไปมากขึ้น การดูดซับพลังฟ้าดินจึงทรงพลังอย่างยิ่งตั้งแต่แรกเริ่ม แรงดูดอันน่าสะพรึงกลัวแพร่ขยายออกไปด้านนอกโดยตรง และภายในหอเทพสมุทรที่สร้างขึ้นจากต้นไม้สีทองที่มีพลังฟ้าดินมากมาย ทันใดนั้นฮั่วหวีเฮาก็รู้สึกได้ว่าอัตราการเพิ่มพลังของกระแสวังวนที่แข็งตัวนี้เร็วกว่าการทดลอง2ครั้งก่อนหน้านี้ของเขาอย่างน้อย2เท่าลวดลายแสงบิดเบี้ยวพลังวิญญาณที่แข็งตัวนั้นปรากฏเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆแรงดูดที่รุนแรงไม่ได้เพียงแต่ดูดพลังฟ้าดินแต่ยังดูดซับพลังวิญญาณของฮั่วหวีเฮาเองด้วยในระหว่างกระบวนการดูดซับนี้ฮั่วหวีเฮาต้องฉีดพลังวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่องทำให้พลังวิญญาณที่แข็งตัวนั้นแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง
ดีมากทำต่อไปไม่ต้องกังวลให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้าจะควบคุมมันไปได้ถึงระดับไหน
เสียงทุ้มต่ำของผู้อาวุโสเสวียนดังก้องอยู่ในหูของฮั่วหวีเฮาขจัดความกังวลของเขาได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามเขานั้นไม่ได้เพิ่มพลังวิญญาณโดยตรงแต่กลับปล่อยให้พลังวิญญาณที่แข็งตัวดูดซับพลังวิญญาณภายในร่างกายของเขาเองขณะเดียวกันเขาก็ยังเสริมความแข็งแกร่งในการควบคุมของพลังจิตอย่างต่อเนื่องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาเสถียรภาพของพลังวิญญาณที่แข็งตัวดังที่ผู้อาวุโสเสวียนได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้เขาต้องรักษาเสถียรภาพของพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งของเขาถ้าเขาต้องการให้เป็นแกนวิญญาณของเขาหากสูญเสียเสถียรภาพมันจะก่อให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ซึ่งจะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง
เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ